ลูกชกแฟนตาซีลอยแก้ว ที่มาของคำว่าลูกชก ลูกชกเป็นผลไม้พื้นถิ่นบ้านวังไทร จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นของหากินยากมานานกว่า 25 ปีถึงจะมีลูก เป็นต้นไม้ที่ยืนตายไปเอง ลูกชกนิยมนำมาเป็นเมนูลูกชกลอยแก้ว เป็นของหวานที่ได้รับความชื่นชอบทั้งคนในพื้นที่และคนนอกพื้นที่ที่มีความสนใจเกี่ยวกับลูกชก ขั้นตอนการทำลูกชกลอยแก้ว ขั้นตอนที่ 1 นำลูกชกมาแกะเนื้อลูกชก ขั้นตอนที่ 2 นำลูกชกมาต้มในน้ำที่เดือด ขั้นตอนที่ 3 ลูกชกที่พร้อมจำหน่ายและเราสามารถเลือกสีได้ตามใจชอบ สีของลูกชกที่ทำมาจากธรรมชาติทั้งหมด สีน้ำตาลจะทำมาจากข้าวไรซ์เบอร์รี่ สีม่วงจะทำมาจากดอกอัญชัน สีแดงจะทำมาจากผลของแก้วมังกร และสีขาวจะเป็นสีธรรมชาติ